Alsthom หมายเลข 4138 โอ้โห เด็ดเลย ขณะนี้เวลา 22:17 น.ครับ อันนี้เป็นขบวนรถสินค้า น้ำมันดิบนะครับ ขบวนที่ 634 ครับ ต้นทางจากบึงพระจังหวัดพิษณุโลกไปทางไปยังโรงกลั่นน้ำมันบางจากแม่น้ำนะครับผม สำหรับขบวนที่ 634 ครับ ตู้ท้ายดี ของเด็ดเลยวันนี้ <laughs> ขบวน 22 ไปปุ๊บสักพักขบวนรถสินค้ามาปั๊บ